โค้ชจะแนะนำเทคนิคที่เรียกว่า Benjamin Franklin Effect
ถ้าสมมติว่าผู้หญิงขอความช่วยเหลืออะไรผู้ชาย แล้วผู้ชายเนี่ยทำให้กัน
สมมุติงอนกันอยู่
แล้วคุณก็ใส่เดรสตัวเนี้ย แล้วคุณก็ติดกระดุมข้างหลังไม่ได้
คุณคะพูดดีๆนะไม่ใช่คุณติดกระดุมให้หน่อยสิอันนี้มันคำสั่งแล้วไม่เอาไม่เอา
การขอความช่วยเหลือเราต้องยกอารมณ์โมโหของเราทิ้งไว้ก่อน คุณคะ ฉันติดไอ้กระดุมนี่ไม่ถึงอ่ะ คุณช่วยติดให้หน่อยสิ เวลาที่ผู้ชายอ่ะเขา support อะไรเราช่วยเหลืออะไรเรา ความรู้สึกดีในการช่วยเหลือปุ๊บมันจะเกิดขึ้นแล้วมันจะเข้าไปสู่สมองเลย
กลไกของเบนจามินแฟรงกินคืออย่างนี้ เวลาสมองคนเราเนี่ยเห็นว่าอีกคนนึงเป็นศัตรู นี่คือสิ่งที่สมองคิดและสมองเชื่อถูกไหมแต่ว่าถ้าอีกฝ่ายนึงเขาขอให้เราทำอะไรบางอย่าง โดยที่เรายังไม่ทันคิด เพราะมันจะเป็นการขอเล็กๆ น้อยๆ เช่นหยิบขวดน้ำปลาให้หน่อย ช่วยติดอันนี้ให้หน่อย เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆ ซึ่งใครฟังก็รู้สึกว่าไม่ปฏิเสธอยู่แล้ว สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือพอมันมี action เราไปหยิบขวดน้ำปลาให้ มันเกิด action ซึ่ง action เนี่ยมันค้านกับสิ่งที่สมองเขาคิด
ว่าเขากำลังรู้สึกไม่ดีกับคุณ
สมองเขาคิดว่าอ้าวแต่ทำไมมึงไปหยิบขวดน้ำปลาให้มันวะสมองมันจะเริ่มสับสนละสมองมันจะเริ่มประมวลผลใหม่มันจะคิดว่าเฮ้ยถ้าไอคนนี้มันเลวขนาดนั้นน่ะหรือมันไม่ดีขนาดนั้นน่ะเราจะไปช่วยมันทำไมวะแสดงว่าคนนี้มันต้องมีอะไรดีนะเว้ยสมองมันจะเริ่มคล้อยตาม
เราจะช่วยเขาทำไม
action นี่มันเป็นเทคนิคนะคุณเอาไปใช้ได้เลยนะแล้วเขาจะค่อยๆเปลี่ยน
เราอยากพัฒนาตัวเองด้วยความรู้ทางจิตวิทยา
อย่าลืมติดตามโค้ชคู่รักได้ทุกช่องทางนะครับใครสนใจแต่ที่ bio ได้เลย